ชาติเป็นไงอาหาร
เป่าได้เด้อเป่าได้เด้อ
ไปพ้องเจียวใส่ช้อนกลางบ่เออนั่นละช้อนกลางเจ้า
ยังมา
เอาเลยดิ
เอาเลยกดกดกดอันไหนกดบ้างดูเป็นไหนของปลา
เป่าแล้วเว้ย
เอามือเดี๋ยวเดี๋ยวมือหนึ่งกำขวดเอามาไกลๆ
เออเออเออ
ปลาบะมี่เด้อเสีย
เอาสั่งปลาได้หรอนี่
สั่งปลาเอาลองมองแสบบ่พอยพุ่งแสบบ่แสบกับว่าแสบ
เออ
แสบบ่แสบกับว่าแสบ
โอ้อาหารป่าอร่อยมาก
อาหารปลาเออเป็นไหนคอมเมนต์
แต่ว่าทางดีๆหรือพ่อหนาพ่อพาไปแค่เดียว
เป็นยังไงนี่
มาพ่อบอกทางดีๆบัตรสีเลี้ยวพี่
เออ
ถ้าลุยน้ำลุยโคก
อันนี้เขาเรียกต้มอะไรนะคุณแม่ชิม
แกงส้มหยวกกล้วยค่ะ กล้วยป่า
กล้วยป่านะคะ
ตักแล้ว
กล้วยกับปลาอันนี้กระบอกใส่กับของปลา
ทำที่
ไปบ้างหนึ่งนะเดี๋ยวเรารอ
เออ
ทุกคนจะมีอุปกรณ์ประจำตัวนี่มาแล้ว
ลายเลยวะ
เดี๋ยวเขาจะเท
โอ้ยอันนั้นเพื่อนผู้นั้นเรียน
อันนั้นน่ากินจังเลยมีอะไรบ้างเนี่ยเออ
มีแต่เสียสมิงไหม
เอาผู้จัดการจอยสั่งยังให้เขากินแน่บัดนี้มาเบิ่งดูอ่าพิสูจน์นะคะรอพิสูจน์นะคะนี่เอา
บ้านเขากัน
จะพาถ่ายรูปกัน
จานจานจานเอาดึงจับดึงเลยครับข้าว
อันนี้ข้าว
เอาจาน
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะทีละอันทีละอันเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ไม่ซัว
เอาขอเอามาเลยค่ะมาเลย
ใบ
ขายยังคะกดขาย
เลยกดเลยเอาดึงเลย
ใบตึง
โอ้ข้าวอยู่ข้างในนี้ใช่ไหม
นี่ไงค่ะ
เขาป้าได้นี่เออเปิดที่เปิดเป็นไงยุ
ใบใบ
เรียกเปิด
ไปห่อกระ
ว่าใบใบใบตองไอ้นี่บอกคะ
กุ้ง
อ๋อ
น้องคือหอมดีเลย
โอ้หอมหอมหอม
หอมใบเตยใบเตยหอม
เปิดเปิดชิมดูสิ
จะได้รู้
เดี๋ยวให้ลุงเลียชิมตัวนี้เอาชิมชิมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูข้าวก่อนแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้สวยสวยสวยชิมสิคุณแม่คุณแม่ชิมสิลุงเลียชิมสิเอาไปพงชิมชิมเป็นไหนเป็นไง
บ้านเขามันไม่
เอา
ไอ้คนเห็น
เป็นไหนรสชาติ
โอ้ยเลี้ยงมือ
เป็นไง เป็นไง
เป็นไงวะพ่อนะ
แซ่บเลยครับพี่น้องแซ่บแซ่บ
โดนน้ำได้ป่ะ
เจ๊หนาบอกว่าถือเอาเอาต่อไปเอานี่มาเลยค่ะอ้าว
เมนูอย่างคะเด็ก
เมนูอะไรคะเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกันก็คือแกงส้มหยวกนะคะโอ้
จับหน่อยเด้อ
ต้มตำมาแล้วอู้นี่อาหารที่รอคอยอีกอันหนึ่งนะคะ
เอาแม่ดีก่อน
แล้วสิปันให้
เอานี่นะคะส้มตำมามาจัดการ
มีแนวหนุนบ่ป่ะ
เขาเจ้าแน่นอนเถอะเลย สุดยอดนะคะเนี่ย
จริงๆนะจริงๆนะตัวนี้นะ
อืม
ถ้าถ้าไม่ให้มัน
มันพลิก
เอียงไปเอียงมา เราต้องไอ้ด้านด้านก้นเนี่ยต้องบากให้มันเป็นเป็นเรียบไปเลยนะ
อืมให้มันว่างได้เห็นปะเออ
ขูดขูดดาก
ให้เขาวางได้เนาะ
เหยียบเข้ามาใกล้ๆเด้อ
มานะคะเจียบมา
เหยียบมาใกล้ๆกัน
อันนี้อันนี้อุปกรณ์ของแต่ละท่านนะ เอาปลาเผาเอามา
เอามาเนี่ย
เอามานะคะเอา
หมุนสองข้างว่าหมุนสองข้าง
เอาวางไว้ฝั่งโน้นก็ได้นะ จะได้ถึงฝั่งโน้น
เอาเขาอีกเอาอีกนะ
เอามาข้าวข้าวมาอีกแล้วโอกายเอามามาโอ้
มาหนาเลยอาจารย์มาเนี่ยเอาห้องเขาดิ
กินเบิ้นี่บินได้อีเลย
เอาดึงที่พี่ชานข้าวนี่เจ้าชิมแล้วพี่ชานน่ะ
ก็ต้องย่างอยู่นะ
ย่างบินเอาเลย
แม่ตัวยัง
ร้อนเลยใช่ไหมอู้สุดยอด
บอกเพื่อนเนี่ยมัน
โอ้ย
พ่อต่อมันเข้าไปแม่นี่
โอ้ยไปเล่ไปเล่มันตามเจ้าได้
กันละคนบ่
ต้องดัด
เอาฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นค่ะเอาเอาไว้ฝั่งนี้เออ อันนี้ไว้ฝั่งนี้เออ
กัดที่ไหน
เออจะได้กินทุกคน
โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่โอเคอยู่
ข้าวพอกันไหม
เอานมจีนนู้นน่ารักจังเลยเอานมจีนเอากินเลย เอา เอา
เอาค่ะต่อไปก็ซื้อโอท็อปนะคะ แก้วคูซาง แก้วยังก็แก้วคีรี
คีรีเอาแจกน้ำแจกข้าว
แก้วไข่ซาง
เดี๋ยวก่อนรับประทานเราจะทำพิธีนิดนึงก่อนยกแก้วขึ้นแล้วก็ซนกันนะคะเอาเอาเตรียมความพร้อม
จานเขาพ่อกัน
จานเขาอันนั้นเขาไม่หมอเจ้าติดคุยเล่ เออจานข้าวมาฝั่งนี้ด้วยเอาเอาพี่จอย เออนั่นเอามาเอาพี่จอยกับพี่อยู่ตรงนี้ เอาไว้ตรงนั้นก็ได้ด้วยอันนึง
พอแล้ว
เออฝั่งนี้เอาพี่จอย
เอาไว้
เอาไว้หั่นเอาไว้น้ำเลย
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
เออเปิดเปิดเออเปิด
ค่อยๆลากค่อยๆลาก
ค่อยๆเปิดออกเออนั่นแหละ
อยู่นี่แม่สวยกว่าเพื่อนดูอันนี้มันมา มันมันไม่ยอมหนีจากแม่เลย
แมงสวยกว่าหมูสวยอีหลี
แม่สีเหลืองมันคือดอกไม้
แมน
อืมเอาเอาเอา
เอาตามจอ
เอาพี่ เอาพี่จุพี่ยกยกยกอ่ะมาเด้อมาเด้อมาเอาทุกคนมาบอ เอาอีหลีเอามันมาถือกันเด้อนี่มาจอมตำโอ้ยทำไงจะตำล่ะพี่ยุพี่พึ่งถ่ายข้างบนให้หน่อยเออ
ใช้ได้น้
น้ำยกยกกินเลยกินเลยเออ
เป็นสุเนีย
เอา อืมโอเค
อันนี้ก็